โอ้โหเออ โอ้โห อือหือ โอ้โห เออเออ โอ้ โอ้ เข้าช่องเข้ารูถ้าตีได้นะครับตีให้มันแม่นตีเข้าช่องได้นะครับมีตัวมันกัดแน่นอนนะครับ ยกเลย สวัสดีครับสวัสดีนานานักปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำประแสร์อีกแล้วนะครับผมก็มาซ้ำนะ ก็จะตีปลาช่อนชะโดนี่แหละนะครับ ช่วงนี้น้ำค่อนข้างที่จะแห้งนะครับก็ทริปที่แล้วก็ได้ปลาช่อนไปห้าตัว นะวันนี้ก็น่าจะต้องตีปลาช่อนอีกแหละเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างแห้งนะครับยังไม่เจอปลาจิบปลาอะไรที่ที่ดีสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องเล่นเป็นปลาช่อนก่อนเนาะชะโดก็ยังยังหาแบบดีๆไม่ค่อยได้นะครับยังมีจิบหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนี่ อุ้ยไล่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  ไล่ไล่ลูกปลานะโอเคก็เดี๋ยวตามชมกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับจะได้ปลาอะไรบ้างนะไปไปตกปลากัน โอ้โห โอ้โหเออ โอ้โห วิ่ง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 ไฟใหญ่ครับ ไฟใหญ่ครับทุกคนไฟใหญ่ครับทุกคนเบรกออกเลย อือหือ อือหือ ใหญ่ครับทุกคน อือหือช่อนใหญ่ อือหือ อือหือยกเลยนะโอ้โหอ้วนตึ๊บทุกคน ตัวแรกเข้ามาครับ โลสองโลสามครับตัวนี้ ยังใหญ่ โอ้ยกัดกบส่ายเอ็กต้าสีส้มครับท้องย้อยเลยทุกคนโห สวยงามกบส่ายเอ็กต้าครับตัวนี้บายเต็มคำนะครับ สามจุดศูนย์ น้ำหนักสิบกรัมนะงานปลาช่อนตรงงาน ตัวแรกก็บิ๊กเบ้งเลย นะโอเคเก็บภาพหน่อยครับผมโอ้โหอ้วนตับอะ โอ้โหหลุดเนี่ยวะ โอ้ยตึงโอ้โหเสียดายเบ็ดเปิดมาเลยครับ น่าจะวัดไม่เข้าอือ อืออ่า อ่าอุ้ยหลุดอือ จังหวะแบบ วัดไม่แรงเบ็ดเปิดแล้วทุกคนเชื่อดิเนี่ยเปิดหมดเลย จังหวะวัดไม่แรงครับ ไม่เข้า โอ้โห กัดยังไง โอ้ตีอะไรของกูเนี่ย นี่เป็นไฟ โอ้ย แม่งกัดสามสี่ทีไม่โดนสักที กูกอช้าแล้วเนี่ย ลูกนี้ ขนาดนั้นเชียว โอ้ย ชากไปแล้วไม่อยู่อีกแล้วครับผม โอ้ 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 โอ้ยหลุด นั่งเหมือนอมเต็มปากอะทุกคนโอ้โห ไม่เปิดเนี่ยมันอม มันอมไม้อะตรงเนี้ยมันไม่ได้อมโดนเบ็ดอ่ะอื้อหือ โอ้ เข้าช่องเข้ารู เข้าช่องเข้ารู อ่าตัวที่สอง ตีเข้าช่องเข้ารูถึงจะได้ตัวปลาก็จะแอบอยู่ข้างๆกิ่งไม้นะครับทุกคนนะเป็นหมายแบบคือมันไม่โล่งนะ ตีค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ว่าถ้าตีได้นะครับตีให้มันแม่นตีเข้าช่องได้นะครับมีตัวมันกัดแน่นอนนะครับเพราะว่าโดยปกติทั่วไปคนจะตีที่โล่งๆหรือตีที่ง่ายๆมากกว่านะครับที่ยากๆนี่คนจะตีน้อยมากนะมีตัวแน่นอน นะอย่างนี้เลย กบส่าย Extra สามจุดศูนย์นะครับบายเต็มคำนะโอเคฝากกันไปด้วยครับตัวที่สองโอเค โอ้ยตัวยังไง อืม ไม่โดน โอ้ ที่สามใหญ่ด้วยกัดตบเลย อืม อืม ยกเลยตัวที่สาม กบส่าย Extra สีส้มครับทุกคนอ่ากบส่าย Extra สามจุดศูนย์ อ่ะโอ้ตัวนี้หัวบากกันเลยนะ โอเค เก็บหนึ่งครับ โอ้ยหลุด อืมเปิดนะครับทุกคนน่าจะติดหมิ่น อ่ะทุกคนเดี๋ยวแสงหมดนะครับก็จะจบทริปเพียงเท่านี้นะวันนี้เราก็ใช้เป็นเหยื่อ กบทราย Extra นะครับตัวนี้เป็นกบส่าย Extra จากค่ายเต็มคำนะครับขนาดพอดีกับงานปลาช่อนมากๆนะครับแนะนำกันเลยนะครับแล้วก็ action นี่ยั่วมากๆนะครับสายแบบ ยั่วเลยแหละนะมันเหมาะกับปลาช่อนที่สุดเลยชะโดก็กัดนะครับทุกคนถ้าชะโดเห็นมันก็กัดเหมือนกันนะแต่ผมจะตีในที่น้ำตื้นๆครับ นะเราก็จะได้แต่ปลาช่อนนะครับนะนี่ใกล้ๆจะมืดแล้วแหละฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อทราย Extra นะครับ by เต็มคำนะใครที่สนใจก็สามารถทักไปที่เพจเต็มคำได้หรือร้านค้าใกล้บ้านนะครับมีจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะครับโอเคก็ขอจบทริปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆก่อนมันมันจะมืดแล้วเดี๋ยวแสงหมดเดี๋ยวพูดจบไม่ทันนะครับตีไปเรื่อยๆเผื่อได้อีกตัวนะครับวันนี้เราก็ได้ปลาช่อนสามตัวนะทุกคนสามตัว นะกัดอีกเพียบเลยนะครับ นะหลุดบ้างกัดไม่โดนบ้างนะครับนะเป็นแล้วแต่วันนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะตั้งเป้าไว้วันละสามตัวก็พอ นะโอเค สามตัวฝากกันไว้ด้วยครับนะบ๊ายบาย see you.